สวัสดีครับ สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยทำพิมพ์ประกบ และสอบถามเข้ามาว่าทำยังไง คลิปนี้เราจะสาธิตวิธีการทำแบบง่ายๆ จากชิ้นงานลอยตัวชิ้นเล็กๆ คนที่ยังไม่เคยทำลองทำตามได้เลยนะครับ เริ่มจากเราจะแบ่งต้นแบบด้วยดินน้ำมัน โดยแบ่งตรงกลางของชิ้นงาน ปาดให้ดินน้ำมันเรียบ กั้นเป็นบล็อกด้วยกระดาษแข็ง ติดเทปด้านข้างให้แน่น เกลี่ยให้ดินน้ำมันเรียบ และเกลี่ยให้ดินน้ำมันติดกับกระดาษแข็ง เพื่อไม่ให้ซิลิโคนไหลลงด้านข้าง กดดินน้ำมันเป็นหมุดยึด ทาวาสลีนบางๆ ที่ต้นแบบและกระดาษแข็ง เราจะใช้ซิลิโคนไต้หวันเหลวในการทำแม่พิมพ์ ชั่งซิลิโคนและผสมตัวทำแข็งประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน การคนซิลิโคนมีความสำคัญ ถ้าคนไม่เข้ากันจริงๆ ซิลิโคนจะไม่เซ็ตตัว สำหรับมือใหม่ ให้ระวังจุดนี้ครับ ดูวิธีการผสมอย่างละเอียดที่มุมขวาบนเลยครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ จากนั้นเราก็เทลงในบล็อกที่เราเตรียมไว้ เราจะเทบางๆก่อนชั้นแรก เพื่อให้ซิลิโคนเนี่ยไหลลงไปเก็บรายละเอียด ฟองอากาศที่อยู่บนผิวชิ้นงานจะลอยขึ้นมา ทำให้เราได้บล็อกที่มีความละเอียด ไม่เกิดเป็นตุ่มเล็กๆ เมื่อเราหล่อออกมาเป็นชิ้นงาน ทำให้ไม่เสียเวลาในการที่จะต้องมาขัดแต่ง ผสมซิลิโคนและเททับให้เต็ม ทิ้งไว้ให้แข็งประมาณ สามชั่วโมง แกะบล็อกออก กำจัดส่วนที่ไม่เรียบร้อยออก และใช้กระดาษแข็งกั้นเป็นบล็อก ปิดด้วยเทปใสให้แน่น ทาวาสลีนบนต้นแบบ กระดาษแข็ง และโดยเฉพาะซิลิโคน เราต้องทาให้ทั่วจริงๆ เพราะไม่เช่นนั้นมีโอกาสที่ซิลิโคนที่เราจะเทในชั้นถัดไป จะติดกับซิลิโคนชั้นแรก ทำให้แกะไม่ออก ผสมซิลิโคน แล้วทำเหมือนกับด้านแรกเลยครับ ทิ้งไว้สามชั่วโมง เมื่อเราแกะออก แค่นี้เราก็จะได้แม่พิมพ์ประกบแล้วครับ เมื่อได้แม่พิมพ์แล้ว เรามาหล่อเรซินกันดูครับ โดยเราจะใช้เรซินหล่อทั่วไป ก่อนหล่อให้ทาวาสลีนที่ตัวแม่พิมพ์ก่อนครับ ใช้เรซินหล่อทั่วไป ผสมตัวม่วง โมโน และผสมผงเทาค่ำ ผสมสี และตัวทำแข็ง คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ทาบางๆให้ทั่วแม่พิมพ์ เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่สวยไม่มีฟองอากาศ ประกบแม่พิมพ์ และใช้หนังยางรัดให้แน่น เทส่วนผสมเรซินให้เต็มพิมพ์ รอแข็งตัวประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วแกะตัวชิ้นงานออกจากแม่พิมพ์ ตัดแต่งให้เรียบร้อย เราจะได้ชิ้นงานหล่อเรซินตามต้องการ นำไปเพ้นสีต่อไปได้เลย สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่กล้าทำพิมพ์ประกบ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เริ่มจากงานชิ้นเล็กๆง่ายๆก่อนครับ ถ้าทำแล้วมีปัญหาอะไร ก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ เราให้คำปรึกษาและเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ